นี่คือกิต กิตกลายเป็นเจ้าชายนิทราตั้งแต่อายุสิบสอง และนี่คือปอน ปอนคือพยาบาลส่วนตัวของกิต
อืม คนไข้นี่ก็หลับมาตั้งสิบแปดปีแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะตื่นสักทีคะ คนไข้ตื่นได้แล้วค่ะ สิบแปดปีแล้วนะ ไม่ตื่นสักที รักษาจนหมดเงินไปหลายแสนแล้วเนี่ย เงินโรงพยาบาลนะคะไม่ใช่เงินตัวเอง กิจคะ คนไข้ ตื่นสิ ไม่ตื่นสักที ทำไงดีนะ อ๋อ